ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะมี
อืม
หารือกับสีจิ้นผิงพอออกมาเขาบอกว่าประเมินการประชุมครั้งเนี้ย12 เต็ม 10เราก็เลยจะถามท่านโฆษกนะคะว่าไปจาก
อืม
ASEAN ถึง APEC จนถึงวันนี้ให้คะแนนทริปนี้ประมาณเท่าไหร่ดีในแง่ความพึงพอใจ
ความพึงพอใจเหรอครับสำหรับการมาครั้งนี้เนี่ย สำหรับผมนะ
ค่ะ
มัน ไม่ใช่การมา APEC ครั้งแรกเนาะเพราะว่าตอนที่ผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาเนี่ย
อืม
ผมก็เคยไปแทนท่านรัฐมนตรี ไปประชุม APEC มาแล้วแต่นั้นเป็นระดับรัฐมนตรี
อ๋อ อ๋อค่ะ
ศึกษาซึ่ง ก็ไม่ คือต้องเรียนว่าการต้อนรับของเกาหลีนี่ดีทุกครั้งนะครับแต่ว่าความเข้มข้นเนี่ยคราวนี้เข้มข้นมาก
อืม
การรักษาความปลอดภัยสุดยอดแล้วก็สิ่งที่ว้าวมากๆคือท่านนายกเนี่ยพยายามรับทุกนัดเลย
อา
รับทุกนัดคือปกติเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมีการนัดหมายกันว่าใครจะขอไปพูดคุย2 ต่อ 2กับประเทศไหนบ้างเขาก็จะมีการนัดแนะกันล่วงหน้า บางครั้งการนัดแนะเนี่ยก็มีคือเราเสนอตัวไป
อืม ค่ะ
บางครั้งเขาก็เสนอมาคุยกับเรา แต่รอบนี้จริงๆรอบนี้ต่างประเทศเขาก็มีบอกว่าอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยไปพบประเทศนั้นประเทศนะครับ แล้วก็มีหลายประเทศที่แมทช์กันพอดียกตัวอย่างอย่างเช่นแคนาดาเนี่ยแมทช์กัน
อืมค่ะค่ะ
พอดีเลย นะครับแล้วท่านนายกก็ถาม ทางกระทรวงต่างประเทศว่า ประเทศไหนบ้างที่อยากจะเจอไทย
ที่เขาอยากเจอเรา
เขามา ที่เขาอยาก list มานะครับก็น่าจะมีทั้งหมด10กว่าประเทศตั้งแต่ ASEAN เป็นต้นมาเลยนะครับท่านนายกก็รับหมดเลย
ค่ะ
รับหมดทีนี้ก็จะ
อ๋อ
มีบางประเทศเจอกัน3ครั้งละ3ครั้งเนี่ยก็คือ3ครั้งก็คือโทรศัพท์ ครั้งที่2เจอกัน ASEAN ครั้งที่3มาเจอกันแบบ2คน2ประเทศคุยกัน
อ๋อค่ะ
ก็อย่างเช่นใต้ นะครับอย่างเช่นเกาหลีใต้ก็ได้คุยครั้งแรก
อือฮึ
อย่าง อย่างนิวซีแลนด์
ค่ะ
เนี่ยเจอกันที่ ASEAN เจอกันที่อัน2 ต่อ 2
อืม
วันนี้มาเจอกันบนถนนอีก
อ้อมีภาพนี่วันนี้เพิ่งเห็นช่วงบ่ายเลย
นะครับ คือแต่ก็ยัง ไม่กันนะครับยังไม่ค่อยรู้จักกันแต่ว่าแต่คนอัธยาศัยดีนะท่านนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์เนี่ยท่านอัธยาศัยดี
ค่ะ
นะท่านก็รู้ท่านมี
อ๋อตามภาพเลย
background ของประเทศไทยท่านก็พูดถึงว่าเด็กไทยเนี่ยไปเรียนที่นั่นเยอะ บอกว่าท่านก็จะแปลอย่างดีเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่อง
อืม
สายและสินค้าทางการเกษตรทางอะไรอย่างเงี้ยกันก็มีการพูดคุยกันเหมือนกัน
อาค่ะค่ะ
ซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิด นิวซีแลนด์นี่แหละที่ท่านนายกเนี่ยบอกว่า คุณมาลองซื้อข้าวหอมมะลิฉันไปกินดูสิ
อ๋อเหรอ
ตอนคุยกัน
หมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่เขาอยากขายนม
อ๋อ
เขาอยากขายนมเขาอยากขายนม
ค่ะเขาอยากขายนมให้เราเราอยากขายข้าวให้เขา
ใช่
อา
ใช่แต่จริ งๆสัญญาซื้อขายนมเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วครับนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเนี่ยม
ค่ะทั้งนิวซีแลนด์ออสเตรเลียค่ะ
มีกับไทยมาเป็น10 ปีแล้วนะครับทีนี้เนี่ยท่านนายกก็เลยถือโอกาสขายข้าวหอมมะลิให้เขาไปเลย
อืม
นะครับก็น่าจะได้เห็นดีลอะไรเยอะแยะต่อจากนี้นะครับท่านรัฐมนตรีสุภจี
อืม
ก็สนุกสนานมาก
เหรอคะกับการขายของ
สนุกสนานมากในการไปเจรจา กับการขายของกับการขายของบางคนเนี่ย FTA ก็จะจบแล้วแต่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเอ๊ยยังดูแล้วเสียเปรียบอยู่หน่อยนึง
โอ
เสียเปรียบอยู่ห้น่อยนึงก็เดี๋ยวขอต่อรองอีกหน่อย ขอต่อรองอีกหน่อยคือสัดส่วนที่ได้เนี่ยมันได้ไม่เท่ากันท่านก็ยัง
ค่ะ
มีการต่อรองอะไรกันอยู่นะครับก็ถือว่า ถ้าให้คะแนนเหรอ
อืม
เออ โอ้โห
อือฮึ
ถ้าพูดแบบบ้านเราใช่ไหม เต็มร้อยไม่หักใช่ไหม
อาเต็มร้อยไม่หัก
เต็มร้อยให้พันก็มี
<chuckles> อา
เต็มร้อยไม่หักอ่ะ
เอาแบบพอดีพอดี <chuckles> เต็มร้อยไม่หัก
อ่ะก็
เต็มร้อยไม่หัก
เต็มร้อยไม่หักละกันเต็มร้อยไม่หักละกันเพราะผมคิดว่า
ก็เมื่อกี้เห็นภาษากายของท่านนายกก็ชิลๆเนาะ
อืม
ดูแบบว่าเหมือนกับว่าชินกับภารกิจแบบนี้อะกับการสร้างมิตรกับการทูตกับการต่อรองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สบายสบาย ใช่